ครับอ่านประวัติของพี่ศรีเนี่ยพี่ศรีเรียนทางการเกษตรนะ
ครับ
ถูกไหมครับเริ่มต้นจากรู้สึกว่าไปจบปริญญาตรีที่แม่โจ้
ถูกต้องครับผมคนพิษณุโลกฮะจริงๆพ่อแม่เป็นคนทำการเกษตรนะฮะพ่อทำสวนทำไร่ทำนา
เป็นคนพิษณุโลก ครับ ฮะ ครับ
นะฮะก็มีที่ดินเยอะนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากสืบทอดเจตนาของพ่อแม่
ครับ อืม ครับ
ก็เลยไปเรียนเกษตรบ้านกลางที่พิษณุโลกพิษณุโลกมีวิทยาลัยเกษตรกรรมบ้านกลาง
ครับ
ก็ไปเรียนเกษตรกรรม จบปวสบ้านกลาง
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็เรียนดีไปหน่อยเขาเลยให้โควต้าไปเรียนที่แม่โจ้ไม่ได้ไปสอบแข่งขันนะ
โอ
ไป้เรียนได้โควต้าไปเรียนอีก2
นะ ครับ
ปีจึงจบแต่เอิญไปเรียนเนี่ย ก็วีรกรรมเยอะ
<laughs> ครับ
ก็ได้ไปเป็นนายกองค์การนักศึกษา
นี่อันนี้เส้นทางเลยก็คือการเป็นนายกองค์การนักศึกษาที่แม่โจ้
เป็นผู้นำนักศึกษาใช่ ถูกต้องฮะพอเป็นนายกองค์การนักศึกษาเนี่ยก็ไปเห็นความไม่ถูกไม่ต้องในสังคมเยอะ
ครับ อืม
สมัยก่อนทาง ถนนลาดยางไปแม่โจ้เนี่ยจากตัวเมืองตัวเวียงเชียงใหม่เนี่ย ไปประมาณ10 11 12 กิโลเป็นทางสวนกัน
ครับ
นะปัจจุบันเนี่ย4-5 เลนไปแล้วปัจจุบันสมัยผมเรียน
อ่า แต่ก่อนมันคือราดยางอย่างนั้นใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับ ผมไปเรียนสมัยปี 2532 นะฮะ
ครับ
ลาดยางนะฮะรถยังสวนกันอยู่
อืม ครับ
แล้วปรากฏว่าช่วงนั้นเป็นยุคเศรษฐกิจบูม นะฮะยุคพลเอกชาติชาย
โอ
นะฮะเศรษฐกิจบูมมาก
้ ฮะ ก่อน35
ถูกต้องฮะ
ใช่ไหมอืมครับ
แล้วปรากฏว่าเศรษฐกิจบูมเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรก็เกิดขึ้นเยอะแยะเป็นดอกเห็ด
โอ้ รถ10 ล้อก็เต็มเลยสิ
ใช่นี่แหละคือประเด็นปัญหาที่ไปชนนักศึกษาชาวบ้านเสียชีวิตปีหนึ่งหลายศพ
ฮะ ครับ
ผมเป็นผู้นำนักศึกษาก็พยายามเรียกร้อง
อ่า
ก็คือทำหนังสือร้องไปยังผู้ว่าร้องไปยังนายอำเภอร้องไปยังผู้กำกับภาค
ครับ
5ร้องไปยังการไฟฟ้าสมัยก่อนหน้าแม่โจ้เนี่ยตกเย็นเนี่ยไม่มีไฟแสงจันทร์นะพี่
โอ้โหมืดตื้อ
มืด มืดตื้อเลย
อืม
นะฮะผมก็เรียกร้องว่าขอให้ติดไฟแสงจันทร์ได้ไหมและเนื่องจากว่ามันเป็นชุมชนเป็นมหาลัยเป็นชุมชนเนี่ย
ครับ
เอาป้อมจราจรมาติดเพื่อให้จราจรมาคอยอำนวยความสะดวกเวลาเด็ก
ครับ
เดินข้ามถนนชาวบ้านเดินข้ามถนนไม่มีสมัยก่อนไม่มี
เดานะเรียกร้องแล้วก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้น <laughs> เดานะเดา
ใช่เขาเรียกร้องไปก็ไม่เกิ ดขึ้นผลสุดท้าย
ท่านผู้ว่าท่านจราจรกรมทางหลวงแต่ก่อนมีทางหลวงชนบทแบบไม่รู้นะโอเค
ตอนนั้นยังไม่มี
เงียบเงียบแน่นอน
เงียบ
ร้องนักศึกษาร้องมาโอ้สบายสบายปล่อยไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
คุณศรีสุวรรณในขณะนั้นทำยังไงอ่า
ผมเองก็เอ๊ะทำไงดี
ฮะ
มันนั่งวางแผนอยู่คนเดียวหน้าหมอแม่โจ้
อ่า อ่า
เอ๊ะจะทำยังไงนั่งคิดสารตะวางแผนโน่นนี่เอาวะ สุดท้าย ต้องทำอะไรสักอย่าง
ครับ
นะครับ ก็คิดสารตะคนเดียวแล้วก็ในที่สุดก็ไปคุยกับ เพื่อนๆที่เป็นกรรมการบริหารองค์การนักศึกษาด้วยกันนะครับ
ครับ
ทุกคนก็เห็นด้วยหมดนะว่า คงต้องทำอะไรสักอย่างผลสุดท้าย ปรากฏว่าเราก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ว่าตอนนั้นท่านผู้ว่าขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับ
ครับ
ท่านไพรัตน์เดชะลิน
อืม
ปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วจากการเครื่องบินตกลาวด้าแอร์ตายที่กาญจนบุรี
ครับ โอ
นะครับก็หลังจากที่ผมประท้วงไปไม่นานท่านก็ตกเครื่องบิน
้ครับ ครับครับ
<laughs> ปรากฏว่าผมไป กราบเรียนเชิญท่านให้มาแก้ปัญหาที่แม่โจ้ให้หน่อย
ครับ
ท่านบอกไม่ว่างติดภารกิจ แล้วปรากฏว่าคืนนั้นผมก็ไปดูทีวีปรากฏว่าผู้ว่าไปเปิดงาน ตัดริบบิ้นงานกอล์ฟ
อืม
ผมฉิวเลย
อืม
โมโหทันทีวันรุ่งขึ้นผมสั่งปั้งเลยประกาศเสียงตามสาย
รวมพลกับเพื่อนเลย ครับ
ไม่ให้นักศึกษาเรียน ขอมารวมกันที่โดมสถาบันเดี๋ยวนี้ทุกคน
อืม ครับ
สมัยก่อนนี้นะ คำสั่งของนายกองค์การนักศึกษาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห
นะพูดคำไหนคำนั้น
อืม
พอผมประกาศเสียงตามสายเท่านั้นแหละนักศึกษาวางตำราวางจอบวางเสียมมาประชุมกันที่โดมพอประชุมโดมเสร็จ
ครับ กี่ร้อยกี่พันคนประมาณ
ก็เคลื่อนตอนนั้นรู้สึกนักศึกษาประมาณ1,000 คน
เป็นพันคนเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคืออยากให้ผู้ว่าได้ยินอยากให้ราชการได้มาช่วยแก้ไข
ถูกต้อง ถูกต้องก็ปิดถนนเท้าเลยไม่
ปิดถนนเลย
ให้รถผ่านสักคันเลย
โอ้โหปิดถนนเลย
ถูกต้องฮะ
ครับกี่นานไหมครับ
พอปิดถนนเนี่ยรถผ่านไม่ได้ก็เดือดร้อน
ฮะ อ้าวแน่นอน
พอเดือดร้อนตำรวจก็มา
อ่าเจรจาเกิดขึ้นเลย
เป็นตับเลย สุดท้ายผู้ว่าขอเจรจาด้วย
<laughs> ครับ ผู้ว่างดการตัดริบบิ้นแล้วเรียบร้อยครับก็มาเจรจา
ถูกต้อง แล้วปรากฏว่าไอ้สิ่งที่ผมเรียกร้องทั้งหมดนี่นะ
ฮะ
เสร็จเลย
ได้หมดเลยเหรอฮะ
ผมประท้วงยังไม่เสร็จเลยนะ
อ่า
ไฟแสงจันทร์จากการไฟฟ้ามาติดให้
เอา
เอารถไอ้คันสีส้มของการไฟฟ้าเนี่ยมาติดไฟแสงจันทร์ให้
อ่าครับ
นะ
เสกให้ได้เลยโอ้โห
เสร็จให้ได้เลย ตำรวจเอาป้อมจราจรเนี่ยป้อมมันเคลื่อนที่ได้อะ
อ่า
มาตั้ง
ที่ขอให้มีการเรียกร้องว่าให้มาดูแลจราจรให้นักศึกษาหน่อยรถมันชน
ใช่ใช่แล้วทางหลวงก็เริ่มเอารถมาเกตทางเพราะสมัยก่อนทางเท้าเนี่ยมันขรุขระ
นักศึกษา ครับ ครับ
สมัยก่อนนักศึกษาแม่โจ้ไม่ได้ร่ำรวยนะ
ครับใช่
ปั่นจักรยาน
โอ้โหเหรอฮะ
นักศึกษาส่วนใหญ่ใช้จักรยานนี่แล้วพอมาปั่นบนถนนรถมันก็ชนไง
ปี32นะที่คุยกันเนี่ยนะโอ้โห
ถูกต้อง นี่พอ
ครับ
ทางหลวงมาเกตทางเท้าให้ดี ทุกคนก็มาใช้ทางเท้าก็ลดอุบัติเหตุไปได้เยอะแยะ
อืม แสดงว่านั่นคือความสำเร็จครั้งแรกตอนที่เป็นนักศึกษา
ถูกต้อง ใช่เลย
ด้วยการชุมนุมประท้วง
นี่คือเหตุผลว่าทำไมศรีสุวรรณจึงไม่จบการศึกษามาแล้วจึงไม่ไปรับราชการใดๆทั้งสิ้น
เออ เพราะอะไรครับ
เพราะมีความรู้สึกว่าระบบราชการเนี่ยกับคนชื่อศรีสุวรรณเนี่ยไปด้วยกันไม่ได้
อืม อืม